ทำยังไงให้เป็นผู้หญิงที่ดูดีดูแพงสำหรับเรามันอยู่ที่การเลือกเสื้อผ้าและเครื่องประดับ เคยได้ยินไหมที่มาริลินมอนโรบอกว่า
Diamonds are a girl's best friend.
อย่างลุคนี้นะ เราใส่แค่เสื้อเชิ้ตขาวกางเกงยีน ซึ่งมัน basic สุดๆพอใส่เครื่องประดับของ
แต่
Cos Jewelry เข้าไปบอกเลยว่าดูแพงขึ้นแบบไม่ต้องพยายามเลย
บอก
ที่ชอบมากคือดีไซน์เขาสวยชิคแล้วก็ดู timeless มากแล้วที่อยากเล่ามากๆคือ Cos เขาใช้เพชรแลบซึ่งจริงๆ
แล้ว ค
มันคือเพชรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โครงสร้างเคมีประกายทุกอย่างคือเหมือนเพชรธรรมชาติเลย และที่เด็ดที่สุดคือราคา ราคานี่คือถูกกว่ากันกว่า สิบถึงห้าสิบ เท่า แล้วอย่างเวลาเราไปออกงาน ถ้าเราไม่ใส่เครื่องประดับเลยมันจะดูโล่งไปมาก เราจะเลือกเครื่องประดับชิ้นที่อลังขึ้นมาหน่อย ไม่จมไม่หายลุคหรูดูแพง ประกายเพชรเวลาโดนแสงไฟ คือมันช่วย complete look ให้ดูแพงขึ้นจริงๆ ส่วนลุคทำงานโดยเฉพาะเวลาต้องเจอลูกค้าหรือมีmeeting สำคัญ การที่เราใส่เครื่องประดับเพชรเล็กๆจาก Cos มันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือได้จริงๆนะ มันทำให้ลุคเราดูมีภูมิฐาน ดู professional มากขึ้นจริงๆ เวลาดีลงานใหญ่ๆ พอมีความมั่นใจ ก็ช่วยให้ดีลงานผ่านได้ง่ายขึ้น
Cos Jewelry
คือ everyday jewelry ที่ใส่ได้ทุกวันจริงๆ match ได้กับทุกลุคแล้วก็คุ้มค่ามากๆ สำหรับคนที่อยากดูดีดูแพงแบบ effortless ไปลองกันได้ เพราะเขามี jewelry เพชรให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย แบบเลยนะที่ร้าน